สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านนะครับผม วันนี้เช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาไปดูใบบุญนอน แล้วก็วิธีการเลี้ยงลูกของแม่หญิงเหมยของเรานะครับผม ดูวิธีการเลี้ยงลูกนะครับ ที่แตกต่างจากที่อื่นมาก ซึ่งแม่เหมยเนี่ยเลี้ยงลูกไม่เหมือนที่อื่นเขาครับ ดูครับ จะมีการพัดวีให้ลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันใกล้ๆนะครับ แม่จะพัดวีให้ลูกนะครับ จะมีใบไม้อยู่ในมือนะครับผมใช้แทนพัดนะครับผมนะครับ นะครับ นะครับจะใช้งวงตวัดไล่แมลงให้ลูกนะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงลูกของแม่เหมยของเรา เดินไปเดินมาเนี่ยนะครับ จุดประสงค์ก็คือว่า อยากให้ลูกนอนแบบสบายนะครับนะครับ ใบบุญก็นอนตื่นนอนนานแล้วพี่น้องนอนนานแล้ว นะครับ ก็แม่เหมยก็ประมาณนี้ครับ จะ ไล่ แมลงให้ลูกนะครับผม ไล่แมลงให้ลูกแล้วก็ นะครับ กล่อมลูกให้นอนนะครับ ผมไม่ให้เกิดอันตรายกับลูกนะครับ นี่เป็น ความสามารถของแม่เหมยนะครับ แล้วก็เป็นแม่ที่ดี นะครับพูดง่ายๆคือเป็นแม่ อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ผมที่ เลี้ยงลูกได้ดีมากดูครับงวงนี่ไม่เคยอยู่นิ่งนะครับงวงไม่อยู่นิ่งครับงวงเขาจะตวัดไล่แมลงให้ลูกเขาตลอด นะครับ ส่วนลูกสาวก็จะนอนอย่างเดียวนะครับ ผม นอนอย่างเดียวนะครับ อันนี้เขานอนอยู่นะครับเขานั่งหมอบเขานอนอยู่นะครับพี่น้อง ใบบุญเขาชอบนอนในท่าหมอบนะครับ เขาชอบนอนในท่าหมอบมาก นะครับ แม่ก็จะมีใบไม้ใบหญ้า ตามที่หาได้นะครับ พอที่จะหาได้ก็มาปัดไล่แมลง ลูกก็นอนนะครับ นอน โอ้ยอิ่มแล้วก็ตื่นขึ้นมาครับ นอนอิ่มแล้วก็ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาก็มาหาเราเลยครับ <laughs> ตื่นขึ้นมาก็มาหาเราเลย ใครไปว่าอะไร <laughs> ตื่นมาก็ดิ่งมาหาพ่อเลยเนี่ย โอ้ยนะครับ ตื่นมาปุ๊บดิ่งมาหาเลยนอนตั้งแต่ว่าแอบฟังนานแล้ว <laughs> แอบฟังพ่อบ่นนานนั่นแหละหนูหันหลังใส่พ่อหนูรู้หมดแหละว่าพ่อบ่นอะไรอยู่นี่หนูเลยตื่นหนูเลยเดินมาเลย <laughs> ดูตาสิดูตาที่แสนรู้ตาที่แสนเจ้าเล่ห์ <laughs> นอนเนี่ยไม่นอนเนี่ยนอนมีพิษนะนอนเนี่ยไม่ใช่นอนนิ่งเฉยๆนะนอนอยู่มีการสงสัยแล้วก็ตื่นขึ้นมาฟังพ่อพูดให้ FC ฟัง พอได้ตั้งหลักได้พอแล้วพ่อหยุดบ่นได้แล้วตื่นขึ้นมาเดินมาหาเราเลย <laughs> ตาสวยนะเราเนี่ยตาฉวยนะเราเนี่ยโอ้ยเด็กดื้อทำไมมันรู้ขนาดนี้เนี่ยนะครับนอนอยู่เนี่ยครับนอนอยู่ปุ๊บ ยังไม่ตื่นมานะพี่น้อง ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้นะครับผมทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้แอบฟังเราพูดกันอยู่ พอพ่อบ่นไปพูดไปก็ ยังไม่ออกอาการ นะครับ พอรู้ว่าคุยนานแล้วรู้สึกว่าจะคันหูแล้วมาเลยครับลุกดิ่งมาเลยพ่อมีอะไรครับบอก <laughs> ใบบุญทำไมเอ็งฉลาดจังใบบุญเอ็งฉลาดมากเลยนะเนี่ยเอ็งฉลาดมากเลยเอ็งแอบฟังพ่อพูดก่อนเอ็งไม่ยอมลุกขึ้นมาทีเดียวเลยเอ็งฉลาดมากเอ็งมานั่งฟังพ่อนึกว่าตัวเองนอนแหม เอ็งเนี่ยให้คนคายความลับมาหมดเลยนะเอ็งเนี่ย แหม เด็กหญิงคนนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เด็กธรรมดาครับเป็นเด็กที่ซนและรู้มากด้วยนะครับรู้มากด้วย แอบฟังเดี๋ยววันนี้ตอนสายๆก่อนเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำ เพราะว่าอากาศวันนี้ครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยยังไม่อยากอาบนะครับ รอดูฝนฟ้าก่อน นะครับ แม่หญิงใบบุญกับแม่เหมย เนี่ยครับผม ก็เป็นความ ฮาของใบบุญครับแอบฟังพ่อพูดนะครับมาไม่ยอมขยับนะครับไม่ยอม เหมือนกับไม่รู้ไม่ชี้นะครับนอนแบบไม่รู้ไม่ชี้พอรู้ว่าพ่อพูดไปพูดไปเริ่มเยอะแล้ว ลุกขึ้นมาแสดงตัวเลยว่าเนี่ยหนูไม่ได้นอนนะพ่อหนูฟังพ่ออยู่บอกโอ้ยเนาะเด็กน้อยแสนซนของเราเนี่ยมานี่สิทำไมมันรู้ภาษามากจังทำไมรู้มากจังเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ย ฮะทำไมเก่งจังเนี่ยไหนดูตาเด็กคนเก่งหน่อยสิ อ๋อบอก <laughs> หนูไม่ใช่ธรรมดานะพ่อนะพ่อเนี่ยมาแอบพูดนินทาเรื่องของหนูหนูก็เลยแอบฟังก่อนว่าพ่อนินทาอะไรหนู พอหนูแอบฟังเสร็จปุ๊บหนูก็แสดงตัวเลยเมื่อหนูฟังอิ่มแล้วโอ้ยน้อยเราก็อุตส่าห์พูดเล่าเรื่องไปนึกว่าแต่เขาจะนอนที่แท้เขาไม่ได้นอนนะเขาน่ะแอบฟังเราอยู่นะครับแอบฟังเราอยู่นะครับ สำหรับใบบุญของเรานะครับผมนะครับโอ้ยพี่น้องนะครับเด็กคนนี้ฉลาดมากนะครับเด็กคนนี้ฉลาดมากๆเลยนะครับเนี่ยครับ ก็ขอบคุณ FC ท่านการติดตามรับชมนะครับนี่เป็นคลิปน่ารักนะครับของใบบุญของเราที่พ่อคุยไปด้วยตัวเองก็นั่งฟังไปแบบไม่รู้ไม่ชี้พอสุดท้ายก็เฉลยออกมาว่าหนูไม่ได้หลับนะพ่อหนูไม่หลับหนูแค่แกล้งนั่งฟังพ่อพูดเฉยๆ โอ้ยนอฮีสาวน้อยของพ่อเอ้ย นะครับดูครับดูครับดูครับ เป็นไรแม่เหมยโอ้หิวหิวหิวอยากกินอีกแล้วอยากกินอีกแล้วเรียกพ่อเอาสับรถมาได้แล้วพ่อ คือความน่ารักของ ใบบุญนะครับผมแล้วก็แม่เหมยนะครับ อันนี้ก็จะเอาให้กับแม่หญิงการะเกดทานด้วยนะครับ เป็นความฮามากครับผมแหมนั่งให้เราพูดสนาน แอบหันหลังใส่เราไม่ยอมนะครับผมหันหลังใส่เราไม่ยอมทำให้เรารู้ว่าตัวเองตื่นแล้วนะครับโอ้ใบบุญเนี่ยฉลาดมาก ฉลาดจริงๆครับ รู้มากเลยนะครับผมนี่คือแม่เกดครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนมแม่เกดตอนนี้โตไปถึงไหนแล้วเนี่ยครับดูนม เต้าของแม่เกดตอนนี้นะครับ ท้องจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ดูจากนมเนี่ยนะครับถอยเกดถอย ดูจากนมเนี่ยน่าจะนะครับผมถอย ขอให้พ่อดูนมหน่อยเนี่ยครับ นมตั้งเต้าแล้วพี่น้องนะครับ ท้องก็กลางแล้วนะครับ ดูเอาครับ ท้องไม่ท้อง เดี๋ยวก็รู้นะครับพฤศจิกาปีนี้รู้กันแน่นอน เนี่ยครับ นั่นแหละแม่หญิงกาลเกต อ้วนท้วมสมบูรณ์มาก นะครับ เป็นความน่ารักของแม่หญิงกาลเกตนะครับผม ที่ทานอย่าง สมกับตัวเลยนะครับอาหารการกินก็เพียบพร้อมตลอดนะครับดูครับอ้วนนะครับอ้วน อ้วนมากด้วยครับผมนะครับ ดูรอบตัวครับผม ตอนนี้ น้ำหนักน้องเยอะนะครับเยอะขึ้นนะครับ ขอภาวนาให้น้องท้องจริงๆนะครับผมไม่หลอกเรานะกาลเกตนะนมใหญ่ขึ้นมาทุกวันแล้วนะหนูนะ ไม่หลอกพ่อนะ นี่ครับแม่หญิงกาลเกตของเรา นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทอดความน่ารักของกาลเกตแล้วก็แม่บุญให้รับชมกันถึงความฮาครับผมโอ้โหทำเป็นเฉยดูงวงน้อยๆงวงน้อยๆเอาอะไรเนาะงวงน้อยๆเนาะจะกินอะไรงวงน้อยๆเนี่ยจะกินอะไรเนาะ ฉลาดนะเนี่ยเราเนี่ยทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้อะไรเนี่ยเราเนี่ยฉลาดมากเลยนะเราเนี่ย แหม กว่าจะเฉลยว่าตัวเองตื่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย แหมหญิงใบบุญ เนี่ยอดิ่งน้อยๆเนี่ย ได้ยินเสียงกระดิ่งก็ชื่นใจแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับเข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้เจอกันคลิปต่อไปครับผมวันนี้ก็ thank you very much for watching นะครับผม thank you very much ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเราวันนี้ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับวันนี้นะครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ลาด้วยภาพน่ารักของหญิงใบบุญจ้า ดูสิโอ้ได้อะไรอีกได้อะไรอีกจะไปไหนโอ้ดูขาเตะด้วยมีขาเตะด้วยนะโอ้ยมีขาโชว์กำลังขาด้วยโอ้ดูสิดูสิดูทำสิโชว์ใหญ่เลยนะเราเนี่ยนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับผม Thank you very much for watching นะครับผมบ๊ายบาย